ได้ไหม พ่อเอ๊ค่ะตอนนี้แบบในวงการหมอลำอะค่ะหลายๆคนร่วมให้กำลังใจกับแม่นกน้อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้พ่อเอ๊ให้กำลังใจแม่นกน้อยหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ ครับก็แม่นกน้อยก็คือผู้หญิงเหล็กเนาะที่สู้มาตั้งแต่เข้าสู่วงการไม่ว่าจะเป็นอยู่ตั้งแต่สมัยอยู่กับเพชรพินทอง แม่แกก็สู้มาด้วยคำว่านกน้อยอุไรพรมาโดยตลอดก็จนมาถึงปัจจุบันนี้ ล้มลุกคลุกคลานเพราะว่าแต่ก่อนพ่อก็ได้ไปอาศัยพึ่งบารมี แฟนแม่นกก็คือพ่อหลอด ครับแต่ก่อนพ่อหลอดก็จะเป็นคนรับงานให้ระเบียบประมาณเนี้ย
ค่ะ
ครับพอดีมาทำวงแล้ว ก็ยังคำว่านกน้อยก็ยังเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับยิ่งมาปีนี้แม่ก็เจอวิกฤตหลายๆอย่างครับเจอวิกฤตหลายๆอย่างที่หนักก็คือไฟไหม้นี่แหละ ครับเรื่องไฟไหม้นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันไม่เหลืออะไร ครับไฟไหม้มันไม่เหลืออะไรเพราะว่าอุปกรณ์ ของที่เตรียมมันจะเพราะว่าพ่อก็เคยเจอมาแล้วเรื่องไฟไหม้บ้านเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกลอนลำชุดการแสดงก็อยู่ในนั้น ก็เข้าใจหัวอกคำว่า สิ่งที่เราอยากเอามาเสนอให้คนดูให้คนเห็นแต่มันไปกับไฟครับอันนี้ก็เบื้องต้นพวกพ่อก็ให้กำลังใจตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ
ค่ะ
ครับครั้งนี้ก็รู้ว่าลูกๆศิลปินหลายๆวงไม่ว่าจะเป็นบอยเป็นนกเป็นบอสโจครับยื่นมือเข้ามาช่วยหลายๆคนเพราะว่าสิ่งที่แม่ขาดไม่ว่าจะเป็นชุด ฉากอย่างเงี้ย คุยกับลูกๆคุยกับบอยคุยกับนกอยู่นกก็ว่าลูกเอานี้ไปช่วยลูกเอานี้ไปช่วยเราก็ดีใจเพราะว่า สิ่งที่เราอบรมบ่มนิสัยลูกมาเขามีแบบว่ามีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนในวงการเดียวกันอันนี้เราก็ดูอยู่ว่า จะพอไหม ลูกบอยก็มีเยอะอยู่ลูกนกก็มีเยอะอยู่บอสโจก็พร้อมอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าก็ดีใจกับแม่ที่ว่า มันมีหลายคนยื่นมือเข้ามาช่วยแต่เมื่อไหร่ถ้ามีการรวมตัวศิลปินในการ จัด คอนเสิร์ตหรืออะไรต่างๆคิดว่าทุกคนก็น่าจะรวมตัวกัน ครับ
จริงๆเหตุการณ์ครั้งนี้มันเห็นความสามัคคีของวงการหมอลำพ่อเอ๊ะมีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าตั้งแต่ มันเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรมาครับวงการหมอลำจะมีการ
ค่ะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดแต่เพียงแต่ว่าสมัยก่อนมันไม่มีสื่อเนาะทีนี้สื่อให้ความสำคัญกับวงการหมอลำทุกคนก็เลยแบบว่า สามารถที่จะบอกกล่าวกันได้โดยทันใจว่าวันนี้จะไปช่วยแม่วันนี้จะไปช่วยคนนั้นคนนี้มันเลยกลายเป็นว่าเราภูมิใจในคำว่า คนอีสานแล้วก็โดยเฉพาะคนอาชีพเดียวกันนั่นคือหมอลำ ครับก็ดีใจที่ทุกคน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็คือบางคนอาจจะว่ายุยงให้หมอลำเกลียดกันก็มี แต่จริงๆแล้วหัวหน้าคือรักกัน
ค่ะ
ครับรักกันเพราะว่าว่างๆก็คือบางคนก็ไปหามาสู่บางคนก็ไม่อยากออกสื่อก็มีเพียงแต่ว่า เราไม่เคยทิ้งกันเรามีแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้ามีการรวมตัวทางศิลปินทางหมอลำทุกวงทุกคณะก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการที่จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
จริงๆวันเกิดเรื่องได้มีการยกหูแบบให้กำลังใจแม่นกน้อยไหมคะ
พ่อไม่ได้ยกหูพ่อไม่ได้ยกหูเพียงแต่ว่าเราก็จะ ผ่านเพจ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจผ่านเพจใช่ครับ
อ๋อส่งกำลังใจอะไรอย่างงี้ ค่ะเอาพูดถึงความฮอตของวงบ้างเห็นจะปิดวงแล้วเป็นยังไงบ้างคะฤดูกาลนี้พอใจแค่ไหนดีกว่า
ฤดูกาลนี้ก็พอใจ มากไหมแต่คือทีแรกก็คิดว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วแต่ด้วยความที่ คนดูคาดหวังไว้เยอะ มันก็เลยกลายว่าเราทำยังไม่ถูกใจ คนดูได้เต็มร้อย แต่เราก็คิดว่าฤดูกาลหน้า เราก็น่าจะเต็มที่มากกว่าเดิมอีกเพราะว่าปีนี้เราก็คิดว่ามันไม่ใช่ว่าเราทำไม่ดีนะ แต่คือด้วยวงอื่นคณะอื่นเขาทำดีขึ้นมาพอทำดีขึ้นมาแล้วมันเลยกลายเป็นว่าเราอาจ จะด้อยเป็นบางจุดอาจจะไม่แบบว่า ดีทุกจุดไปแต่เราก็คิดว่าเราเต็มที่แต่ก็เจ้าภาพก็พอใจอยู่เจ้าภาพก็พอใจก็อย่างปีนี้ก็ไม่มีเวลาว่างที่จะทำฟอร์มงานใหม่เลยอย่างปีหน้า ก็ตอนนี้ก็ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา ก็เต็มแล้ว ก็เมษาก็จะเหลือช่วงปลายปลาย เมษาพฤษภาก็อันนั้นก็ จะเป็นช่วงที่มันไม่ค่อยมีหน้างานมันก็จะเป็นลักษณะมาหาพี่น้องชาวกรุงเทพประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าเหมือนเจนนี้ก็จะมีแบบ น้องๆหลายๆคนเริ่มมีแม่นกมีแม่ยกเยอะมากเจนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมันเป็นอะไรที่แบบว่ากำลังใจเดี๋ยวนี้คือการให้กำลังใจไม่เก้อไม่เขินไม่อาย
ค่ะ
แต่ก่อนคนที่จะเอาเงินไปให้ศิลปินให้หมอลำนี่เป็นอะไรที่แบบอุ๊ยน่าอายจะเดินไปหน้าเวทีก็อายจะทำเป็นมาลัยไปคล้องก็กลัวคนมองแต่เดี๋ยวนี้คือเขาไม่กลัวตรงนั้นแล้วก็คือว่าทำยังไงลูกฉันน้องฉันอยู่บนเวทีเขาจะยิ้มได้เขาจะมีกำลังใจมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็เลยได้เห็นเวลาออกสื่อ เวลาสื่อไปทำหรือ โซเชียลนำไปลงมันก็จะเป็นของจริงนั่นแหละเพียงแต่ว่า เป็นอะไรที่แบบว่าคือคนให้ก็มีความสุขในการที่เห็นชื่อตัวเองเห็นมาลัยตัวเองประมาณเนี้ย
แล้วพี่รู้สึกไงที่แบบว่า เออตอนนี้คือเวลามีหมอลำไปที่ไหนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ที่ไปดูอะไรเงี้ย
เป็นอะไรที่แบบว่าดีใจมากเพราะว่าแต่ก่อน2-3 ปีคืนหลังก็ยังคิดว่า ทำยังไงเนาะหมอลำถึงจะอยู่ต่อไปได้คิดนะเพราะว่า มันยังไงอะเพราะว่าคือคนเริ่มจะเปลี่ยน ในการดู ทีนี้พอคนดูเปลี่ยนหมอลำก็ต้องเปลี่ยนตามทีนี้ คนดูชอบแบบไหน ชอบแต่ก่อนคือเราลำเยอะ เราลำเยอะ คนดูก็จะน่าเบื่อคนรุ่นใหม่ก็จะน่าเบื่อ ว่าคนรุ่นใหม่ก็ชอบสนุกอยู่แล้วเนาะแต่เราก็จะเอาทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ให้อยู่ด้วยรวมกันให้ได้แต่มายุคนี้คนรุ่นใหม่ก็ยังอยากฟังลำอยู่ อยากฟังเนื้อหาอยากฟังกลอนลำอยากฟังคนนี้ลำเอื้อนเอ่ยอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายว่า เราดีใจภูมิใจว่าคนรุ่นใหม่เขายังสามารถที่จะให้กำลังใจ กับเจนใหม่ที่จะมาสืบสานวัฒนธรรมเพราะว่าแต่ก่อนคือเรากลัวว่าเด็กจะไม่มา กลัวคิดว่า โอ้ยเชยไม่อยากไปเป็นหมอลำหรอก <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เยอะมากเยอะจนคิดว่าไม่มีบทไม่มีตำแหน่งให้เขาเพราะว่ามาแล้วมากองกันอยู่แล้วเราก็สงสารเขาเพราะว่าคือมาแล้วไม่ได้แสดงความสามารถตัวเองอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเอามาแล้วเอามาดองแล้วก็สงสารเขาก็เลยว่ามันเป็นภาพที่สวยงามมากที่คนรุ่นใหม่มาถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมหมอลำให้คนรุ่นใหม่ได้ดูแม้แต่คนรุ่นเก่าก็ยังศรัทธาชื่นชมในคนรุ่นใหม่แสดง
ค่ะ
หมอลำจะ go inter บ้างไหมครับไปต่างประเทศบ้างไหมพวกแม่ยกต่างประเทศติดต่อมาบ้างไหม
ตอนนี้ของพ่อมีดีลไว้ก็คือจะไปออสเตรเลียเมืองซิดนีย์ครับก็จะไป แดนเซอร์20 คนแล้วก็ศิลปินประมาณ 7-8 คนแล้วก็ทีม backup ดนตรีไปก็ประมาณ24กรกฎาคมถึง29กรกฎาคมครับ
อืมล็อกคิวเรียบร้อยแล้ว
ล็อกคิวเรียบร้อยแล้ว
ถามความฮอตของเต้าหยองหน่อยพ่อเอ๊ะเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าตอนนี้นอกจากพอมันมีงานภาพยนตร์ถูกไหมฮะตอนนี้งานไลฟ์สดเข้าแน่นมากอะไรเงี้ยเคยมีการเลือกไหมครับว่าจะให้น้องแบบสินค้าตัวนี้ไปไลฟ์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจครับที่ทุกคนให้กำลังใจน้องมาแล้วน้องก็ มีทั้งดราม่ามีทั้งกำลังใจมาพร้อมๆกันเนาะแต่ด้วยความที่ว่า น้องเก็บเอาคำดูถูกเอาคำที่คนด่าคนตำหนิมาพัฒนาตัวเองเลยทำให้ผู้ใหญ่หลายๆทางเมตตาไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นละครโดยเฉพาะสินค้าไลฟ์สดอยู่อย่างเงี้ยไลฟ์ ไม่ว่าจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ
พ่อได้ดูเนาะว่าน้องพูดเก่งมากเดี๋ยวนี้ขายของเก่งมากอะไรเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วเพราะว่าได้เรียนรู้ประสบการณ์จากพี่ๆพิธีกรหลายๆคนที่เข้าร่วมรายการก็ถือว่าน้องน้องกำลังเริ่มพัฒนาก็คงจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแหละถึงจะสามารถแบบว่าเออ พูดให้น้ำไหลไฟดับได้
และอย่างฤดูกาลหน้าเต้าหยองจะมีแบบเพลงเต็มเพลงตัวเองขึ้นเป็นเพลงเต็มตัวอะไรอย่างงี้ได้ไหมฮะ
มีครับตอนนี้ก็คือทาง Top Line Diamond ท่านก็ให้เมตตา
เอาทำเพลงให้แล้วใช่ไหมฮะ
ทำเพลงให้แล้วแต่น้องไม่มีเวลาที่จะไปใส่เสียง
อ๋อ
แต่ก็คือทำมาแล้วเพลงหนึ่งจะเป็นเพลงคู่กับพระเอกพี่ท็อป
อืม
นรากรพี่สอนน้อง
ค่ะ
ครับทีนี้เพลงเดี่ยวก็มีเป็น จังหวะสนุกสนุกสนุกเพราะว่า น้องจะไปลองเพลงหวานเพลงเพราะก็คงจะลำบากอยู่เอาแบบว่าเออสนุกไว้ก่อน
เอาแบบโจ๊ะโจ๊ะอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> เออใช่
อีกประเด็นเพื่อให้เขาถามหน่อยเพราะตอนนี้ลิเกเขาก็ fever มากๆเนาะหลายคนอยากเห็นเต้าหยองกับน้องนุ่นเนชนกเนาะที่แบบเป็นคนฮอตแล้วอยากให้มาเจอกันระหว่างลิเกกับหมอลำอะไรเงี้ยจะมีโอกาสไหมครับพ่อเอะ
มันก็อันนี้มันวงการถือว่าเป็นวงการเดียวกันเนาะ
ค่ะ
มันก็ยังมีโอกาสที่จะได้มาเจอกันได้เพราะว่าปกติน้องนุ่นก็ไปดูระเบียบเรื่อยอยู่กับแบงก์ก็ไปดูระเบียบเรื่อยอยู่
อ๋อ ค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วถ้ามีโอกาสก็คิดว่าน่าจะมีสักช็อตสักเรื่องสักวันได้มาเจอกัน
อ่ะโอเคเนาะ โอเค อ่ะใครจะถ่ายภาพ